ถ้าจะพูดถึงฟุตบอลเนี่ยทุกอย่างบนโลกมันไม่มีอะไรใจดีสำหรับเราเลยครับ ถ้าในเรื่องของฟุตบอลเนี่ย มันไม่มีอะไรใจดีต่อให้คุณเคยพาทีมเป็นแชมป์มาก็ตาม มนุษย์คนหนึ่งพาทีมคว้าแชมป์สร้างความหวังและถูกยกให้เป็นทายาทของ เยเกนคล็อปแต่วันนี้เขาอาจเหลือเวลาไม่นานกับตำแหน่งเฮดโค้ชครับ ความจริงบนโลกนี้มันโหดร้ายครับมันโหดร้ายตรงนี้เลยครับ คุณจะถูกตัดสินจากปัจจุบันไม่ใช่อดีต คุณจะถูกจดจำจากผลลัพธ์ไม่ใช่ความตั้งใจครับและคุณจะถูกปลด ถ้าทีมของคุณไม่มีทางกลับขึ้นมาได้อีก วันนี้อาร์เนอร์สล็อตกำลังยืนอยู่บนเส้นบางๆคราวที่แล้วผมบอกอยู่บน ธารน้ำแข็งแต่ตอนนี้บอกเลยว่าอยู่บนเส้นบางๆแหละ เส้นกั้นที่ระหว่างฮีโร่ของฤดูกาลก่อนและโค้ชที่หมดเวลาของตัวเองแล้วครับ ไม่ว่า FSG จะตัดสินใจแบบไหน คืนนี้คือค่ำคืนที่บอกว่า มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วครับ